สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ทอยเสร็จแล้วนะครับผมเอาไว้เยอะเลยนะฮะเพราะว่ามันหมดไปแล้วชุดก่อนนะถ้าน้องๆสนใจครับก็ ID Line นะครับตอนนี้เฟซ <laughs> มีปัญหานะครับผมเข้าเฟซไม่ได้เลยนะครับไม่สามารถจะส่ง ไอ้ SMS ยืนยันตัวตนได้นะครับตอนนี้นะฮะกู้ไม่ได้นะครับต้องรออีกสักหน่อยหนึ่ง <laughs> นะครับเฟซผมเลย เหมือนโดนปิดไปเลยนะครับผมตอนนี้ต้องรอเวลาครับผมเพราะว่าเราส่ง SMS เนี่ยเกินไปนะครับ ถ้าน้องๆสนใจลูกทอยนะก็มีขอบคุณน้องๆนะครับที่สั่งผมมานะครับผม วันนี้ก็ได้ไปส่งแล้วนะครับเนี่ยฮะลูกทอยผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าของผมใช้แบบไหนนะฮะ สั้นนะครับ ที่ผมใช้นะฮะ อันนี้คือที่ผมใช้นะครับเนี่ยที่ผมตอกมันรุ่นแล้วนะฮะ เท่ากันหมดนะฮะเหล็ก เห็นไหมฮะ แถมสั้นกว่าด้วยเพราะผมไม่ค่อยชอบยาวเท่าไหร่นะครับแต่ก็มียาวขนาดเนี้ย ประมาณ20ลูกนะครับส่วนสั้นๆเนี่ยผมก็เอาไว้ใช้เองนะครับ เห็นไหมฮะ ไอ้ที่ทำให้น้องๆคือได้มาตรฐานไปเลยคือได้ความยาวไปเลยนะฮะ เหล็กบางเส้นอาจจะมีปีกอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับผมหรือบางเส้นมันอาจจะกลมหมองนะฮะ นี่นะครับผม ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับผมแบบนั้นนะครับของผมก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ยฮะ ดูขนาดของมันนะฮะ ใช้ได้ตลอดนะครับนี่ใช้หลายงานเลยนะครับผมเนี่ยฮะเวลาเจอต้นไม้เนื้ออ่อนก็จะตอกอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ หรือถ้าไม้เนื้อแข็งก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามิดเนี่ยถอนไม่ออกนะครับส่วนหลังกล้องเบอร์นั่นคือไอ้โม่งนะครับผม ถ้าน้องๆสนใจก็เหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ได้จัดส่งไป 2-3 ลูกนะ นี่ครับผม หมาดๆนะครับยังไม่ผ่านการใช้นะฮะ ดูที่ตูดเหล็กนะครับผม เป็นเหล็กปอกอ้อยเวลาเราจับเนี่ยมันจะกันลื่นนะครับส่วนในโม่งนะฮะ นี่ครับผมเวลาส่งไปน้องๆใช้งานก็ดัดแบบนี้นะครับให้มันออกมาจากจมูกเรานะครับที่ผมใส่อย่างนี้ไว้เนี่ยคือ ให้มันยืดนะครับผม ให้มันยืดนะครับก่อนส่งน้องๆนะครับหรือบางงานไม่ได้ใส่ไว้เลยนะฮะมันก็เลยคับไปหน่อยน้องๆต้องไปใส่แบบนี้ไว้คืนนึงนะครับผม มันก็จะยืดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความหนาไอ้โม่งที่ผมใช้งานนะครับมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งที่ลุมต่อยผมเต็มตัวเต็มหัวนะครับผม นี่ครับผมของผมนะฮะ จะมีสองลูกสีดำกับสีนี้นะครับคือซักหมุนเวียนเปลี่ยนไปเพราะว่าบางทีเราใช้เนี่ยมันมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นเหล็กในอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไปใช้วันอื่นก็เป็นชนวนให้ผึ้งต่อยเรานะครับ อันนี้ก็ สำคัญเลยนะฮะไอ้โม่ง2 วันซักทีนึงก็ได้หรือซักทุกวันก็ได้แต่อย่าไปใส่เครื่องปั่นมันจะบี้นะครับให้ซักมือแล้วก็ไปใส่เครื่องปั่นแห้งเนี่ยได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูความนั่นของมันนะอันนี้คือเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ได้หนาอะไรนะฮะมันก็เป็นไอ้โม่งธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่มันกันได้นะครับผม เห็นไหม เนี่ยครับผมก็ใส่บางนะผมไม่ใช่ว่าหนาเทอะทะนะครับผม เนี่ยครับเวลาส่องกับแสงอะนะครับผมแต่ลุมเต็มหัวเลยมันไม่สามารถที่จะ ต่อยได้เข้าไปถึงหัวเราได้นะครับนอกจาก มันรัดจริงๆนะครับผมหรือว่า มันเล็กจนรัด ใบหูเราจะตุ่งนั่นแหละนะครับ โอเคอันนั้นอาจจะโดนบ้าง <laughs> ผมถึงได้ทำแบบนี้ไว้นะครับผมเนี่ยฮะ แล้วก็ทำไม มันถึงเกาะและต่อยไม่ค่อยได้เดี๋ยวผมจะให้ดูน้องๆเห็นขนที่ฟูฟูไหมฮะ เนี่ยครับผมยิ่งใช้ยิ่งฟูนะครับเมื่อยิ่งฟูเนี่ยผึ้งมันเกาะแค่มินๆนะครับผมแล้วพยายามที่จะสอด ทั้งที่ไอ้โม่งมันบางนะมันสอดไม่ได้ สอดไม่ติดนะครับเหล็กในนะครับ มันไม่เหมือนกับเนื้อผ้าถ้าเป็นเนื้อผ้ามันจะแน่นหน่อยนึงเหล็กในมันก็จะสอดติดนะครับ นี่แหละครับเคล็ดลับที่มันทำไมต่อยไอ้โม่งไม่ถึงหน้าเรานะครับผม แล้วก็ผมก็ได้แนะนำน้องๆไปเวลาเราเอาไปถึงแล้วเนี่ยนะครับ เวลาไปถึงแล้วก็ ให้หาหวีหรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมมาตะกุยตะกุยหน่อยหนึ่งให้มันเป็นขนนะครับอันนี้ผมเคยทำคลิปออกไปแล้วนะฮะ การสาธิตแบบนี้นะครับผมช่วยได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปอันนี้สั้นๆหน่อยนึงนะครับ